สวัสดีครับผม วันนี้นะครับดูดวงของ พักแซยอง สวัสดีครับผมโค้ชนัทนะครับนักออกแบบตัวเลขนะ วันนี้นะฮะเราจะมาดูในพื้นฐานนะครับของ ศิลปินมากความสามารถคนนี้นะครับก็คือศิลปิน คนสุดท้ายที่เราดูกันในวงเลยเปล่าเนี่ยใช่สิ <laughs> นะครับพักแซยองครับหรือโรเซ่นะฮะ แห่งวง Blackpink นะครับ นั่นแหละ นะ โรเซ่นะครับ พื้นฐานนะเขานะเป็นแบบเป็น vocal คือเป็นนักร้องใช่ไหมแต่มากความสามารถจริงๆเพราะว่าได้ผ่านการออดิชั่นนะครับ จาก YG เนาะในงานผ่านการออดิชั่นคือ จาก YG Audition Australian นะใช่ใช่สินะครับ วันนี้เราจะมาดูพื้นดวงของเขานะครับสำหรับโรเซ่ Blackpink นะถ้าอยากดูกันแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเข้ามาใกล้ครับแล้วมาดูกัน นะครับพักไซยองโรเซ่นะครับโรเซ่เกิดวันอังคารที่11นะฮะ กุมภาพันธ์2540นะครับ1997เท่ากับ2540นะครับผม นะฮะ โรเซ่ตอนนี้อายุสิริรวมก็คืออายุ21ปีนะครับ ผ่านการที่แบบว่า ร้อง เล่นเต้นกับทางจีดากอนมาตอนถึง6ปีแล้วเหรอโอเคก็เป็นเด็กที่มากความสามารถนะครับก็เป็นเด็กฝึกนะฮะเหมือนกันนะครับผม ผ่านการออดิชั่นนะครับ YG Entertainment นะฮะเป็น YG Audition Australian จนมาถึงตอนนี้นะครับ ภาพรวมของโรเซ่เป็นยังไงนะครับ มองแบบนี้เลยครับว่าโรเซ่เป็นคนที่บอกตามตรงนะอันนี้คือ ถ้าในทางพุทธเราจะพูดเลยว่าคนนี้แม่งคนดีผีคุ้มเว้ยเทพคุ้มครอง เป็นคนที่ดาวเกตเด่นมากนะครับแล้วเป็นคนที่ เมื่อทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเจอปัญหาเนี่ยแล้วมันจะโดนถูกหาทางออกด้วยสติของตัวเองเนี่ย ได้อยู่ตลอดเวลาเลย เป็นคนที่แบบเหมือนพอยต์อะไรบางอย่างแล้วดึงสติตัวเองกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าอยากจะบอกเลยนะว่าดาวเกตเขาดีมากแล้วเขาแบบเขามันทำมันเลยในเมื่อพอดาวเกตดีความสามารถหลายๆด้านมันเลยเกิดขึ้นเพราะมันจะเกิดจาก passion นะครับมันเกิดจากความพยายามมันเกิดจากรูปแบบที่พยายามที่บอกนำเสนอทุกอย่างเฮ้ยชอบตรงนี้เอาตรงนี้พอยทุกอย่างเอาให้สำเร็จ ดังนั้นโดยภาพรวมที่มันเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวโรเซ่เองก็ดีนะฮะมันเลยสะท้อนมาเรื่องว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการที่ดึงดูดให้เกิดเสน่ห์มัดใจคน เสน่ห์จากอะไรบ้าง action เสียงร้องหน้าตาทุกอย่างส่งมาทั้งหมดเลย มันส่งมาด้วยรูปแบบที่ว่ามันถึงขนาดที่ส่งมาแบบนี้แล้วว่า ตอนแรกคนไม่ชอบ และยิ่งดูจะยิ่งหลงรัก อารมณ์เหมือนแบบถ้านับนะผมอย่างเหมือน BNK เนี่ยจะเหมือนโมบายอะ แรกๆคือแบบไม่อะแล้วก็ดูไปเรื่อยไม่เอาแล้วอะไม่เอาคนอื่นเลยเอาคนนี้คนเดียวมันจะเป็นอย่างนั้นครับ โรเซ่เป็นแบบนี้นะฮะคือโดยพื้นฐานเขาเป็นแบบนี้จริงๆดังนั้นเขาพยายามที่จะคิดทุกอย่างและ ในมิติของความเพียรเนี่ยมันเลยเกิดนะว่า เขามีทั้งดาวเสาร์ก็เด่นเมื่อกี้ดาวเกตเด่นเลยใช่ไหมมีดาวเสาร์อีก เด่นมากเด่นเรื่องที่ว่า หยิบจับอะไรทำอะไร คิด แล้วก็พิจารณา เฮ้ย มันโอเคใช่ไหม มันชัดเจนใช่ไหมมันเป็นแบบนี้ครับ แล้วฉันต้องทำเลยไหมไม่ต้องมาถามตัวเองนะทำเลย จะทำดีไหมทำเลยยังไม่ทันหมดคำหมดสิ่งที่บอกตัวเองอ่ะมันคือเขาทำเลย นี่คือสิ่งที่หลายๆคนไม่มี แต่เขามี ผมบอกแล้วนะว่าเรื่องแบบนี้ มันคือต้องลุกขึ้นมากระทำอ่ะ ดังนั้นนี่คือพื้นฐานและพื้นดวงเขาเป็นแบบนั้นจริงๆคือลุกขึ้นมาแล้วมันทำเลย ดังนั้นถ้าคุณไม่ทำความสำเร็จไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเพราะมันไม่เกิดการกระทำมันไม่เกิดผลลัพธ์เข้าใจไหมครับโรเซ่เป็นแบบนั้นคือเกิดผลลัพธ์แน่ๆดังนั้นน้องๆทุกคนที่ได้ดูในคลิปนี้นะ ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรให้ทำเลยครับ คิดว่ามันจะโอเคไม่โอเคไม่รู้แต่ขอให้ทำไปก่อน บางคนต้องการแบบว่าเฮ้ยทำมาเราแบบมีกระสุนรอบนี้คือผมไม่สนใจเรื่องกระสุนเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างอะปัจจัยเรื่องอื่นหาทางออกได้ปัจจัยเรื่องเดียวที่หาทางออกไม่ได้คือใจเราจะเริ่มทำมันเมื่อไหร่ โรเซ่มีเรื่องเนี้ย ว่าเราทำมันแล้วเราทำมันได้เลย สิ่งหนึ่งแต่ถ้าเอาในมิตินี้จริงๆนะ เขาคิดเยอะมาแล้วแต่เขาคิดอะ เวลาที่เขาคิดเขาเห็นผลลัพธ์เลยเว้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่า ถ้าในทางพุทธคือแบบคนดีผีคุ้มอะ เทพมาบอกว่า ถ้าทำแล้วเดี๋ยวฉันช่วยทำเลยมันเป็นแบบนี้ครับพื้นฐานเขาเป็นแบบนี้ ถ้าทำแล้วสิ่งที่มันพลาดยอมให้พลาดนะพลาดเพื่อให้รู้ผิดเป็นครูแล้วทำเลย มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ดังนั้นผมเชื่อเรื่องหนึ่ง โรเซ่จะเป็นคนที่แบบ ไม่ต้องพูดเยอะ เพราะถ้าพูดเมื่อไหร่เนี่ยอะไรไม่รู้ออกมาเต็มไปหมดเลยคือหมายถึงว่าแบบพูดแล้วแบบว่า คือน้ำไหลไฟดับอ่ะเข้าใจใช่ไหมถ้าไม่พูดนะแล้วมาดูที่การกระทำโรเซ่คือคนนั้นครับ นี่คือสิ่งที่มันชัดเจนแล้วมัน success ได้อย่างดีมากๆเลยนะ ดังนั้นในภาพรวมของเขาเนี่ยต่อให้เขาอยู่เฉยๆเงินก็เข้ามาหาเขาเอง ดังนั้นเลยมันเลยเป็นเหมือนกับว่า ด้วยความที่มันเป็นแบบเหมือนเป็น lead กับเรื่องแบบเนี้ย เขาเป็น leader ป่ะไม่แน่ใจ มันเลยทำให้เขาส่งเสริมกับเรื่องเนี้ย ไปโดยปริยายเลยว่าถ้าฉันทำแล้วอ่ะฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันมีผลลัพธ์แบบนี้ นะครับเลยบอกแบบนี้เนาะทีนี้มาในเรื่องหนึ่งคือต่อให้โรเซ่ถ้าไม่เป็นศิลปิน แถวหน้า เขาให้เป็นโปรดิวเซอร์ก็ได้เขาไปทำค่ายเองก็ได้ นะครับอันนี้บอกเลยคนนี้มีความสามารถรอบตัวจริงๆ ของจริงครับคนนี้ของจริงของจริงจริงจากที่ผมดูมาทั้งหมดเนี่ยนะและมีความโดดเด่นมาก ทำทุกอย่างแล้ว ไม่ได้ห่วงคือเอาง่ายๆคือเต็มที่ไม่ได้ห่วงสวยอะแต่สิ่งที่เป็นต้องสวยคือมันเกิดจากการดูแลของค่ายกับตัวเขาเองอะแน่ๆนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในพื้นฐานดวงจีนนะ พื้นฐานดวงจีนนะครับของโรเซ่ Blackpink นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะฮะเมื่อตั้งโป้หยี่มาเห็นสิ่งสัวมาบอกเลยว่าคนนี้มีหัวศิลปะมีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามีวิธีการนำเสนอเรื่องรูปแบบนี้มันค่อนข้างที่โดดเด่นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเรื่องนี้มันส่งเสริมให้เขามีลาภยศและอำนาจเลยนะเพราะมีเทียงกัวกุยนังอ่ะค่อนข้างเด่นและชัดเจนมากนะครับ และที่สำคัญคือมีฐานะวาสนาค่อนข้างดีดังนั้นถ้าเรียกว่าคนนี้คือเสือนอนกินชั้นดีเลยนะ การแก้ปัญหาของเขาหรือการวิธีการคิดของเขาหรือการลงทุนของเขามันส่งผลไปทั้งหมดเลยในทุกด้านถ้าอยากจะทำคนนี้คือ เรียกว่าให้เราผมเป็นผมนะผมแบบเห็นคนนี้เป็นนักลงทุนนะอยากร่วมทุนด้วยเลยเข้าใจป่ะเพราะว่าพอยเนี่ยเขาเด่น และเขาชัดเจนมากเพราะยังไงก็ขาขึ้น ทีนี้ข้อเสียล่ะ ข้อเสียของ โรเซ่ อ่ะ มีในเรื่องของที่ว่าบางทีแบบเป็นคนที่เหมือนจะปิดตัวเองจริงๆแล้วแบบ ไม่ได้อยากทำมาก แต่ด้วยความที่เป็นหน้าที่การงานแต่ผมเชื่อเรื่องหนึ่งว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องที่ผมพูดมาในสิ่งสัวมันมีแค่อยู่ที่30 40ไอ้40-60% เองดังนั้นเมื่อเป็นหน้าที่การงานเขาก็อยากจะพุชอยากจะ drive ตัวเองออกมาอยู่แล้ว เข้าใจในมุมนี้เนาะ ที่นี้นะครับก็คือเป็นคนที่แบบด้วยความที่เป็นแบบนี้นะก็จะเป็นโก๊ะหน่อยสนุกสนานหน่อยเพื่อนๆชอบหลายๆคนชอบแฟนคลับก็ชอบ โรเซ่ในมีมิตินี้ทีนี้พอตั้งโป้หยี่แล้วเห็นเลยครับว่า พื้นฐานเขานะครับคือพื้นฐานเป็นคนไม้ธาตุไม้นะครับ วันนี้ขออนุญาตพื้นดวงนะ ของโรเซ่นะเห็นเลยว่าเป็นคนธาตุไม้สำคัญเลยคือชอบตรงนี้ ด้วยความที่เกิดที่ออสเตรเลียจริงๆอ่ะ ไม่ได้มีแบบ คือตั้งแต่ดูพื้นดวงมามีคนเนี้ย ที่เป็นพื้นดวงแบบธรรมดาชาวบ้านร้านตลาดคืออันอยากเห็นเลยอะว่า ขานฉลู คุณชวดฉลูขานเถาะไม่ได้อยู่ในตำราอะไรของผมเลย ถ้าสิ่งหนึ่งคือเห็นเรื่องเลยไหม เห็นเรื่องว่า จุดเป้าหมายวัตถุประสงค์ราย10 ปีของเขา คือถนนชีวิตของเขาสิ่งที่ทำให้เขาปังเขาเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากดาวจรที่มันกระทบกับเขาจริงๆมันเลยทำให้มัน success เพราะมัน success เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ11ไอ้10 15 16สิ นั่นน่ะมันชัดเจนมากเลยอะ ว่าเนี่ยมันบอกเลยนะว่า ดีแล้วดีมากๆสิ่งที่ดีมากๆของโรเซ่นะคือ คนเนี้ย ดีนะฟังนะ ดีไปอีก26 ปี ดีไปอีก16 ปีเลยยาวๆเลยนะยาวๆหลังจากนั้นคือแบบ ค่อยเก็บตัวเองเติมตัวเองเป็นแบบนี้ไปเลย ดังนั้นถ้าจะเสริมนะครับแฟนคลับนะครับของโรเซ่นะเสริมอะไรรู้ไหมเสริมกุลด้วยและเสริมจอ เสริมหมูส่งตุ๊กตาหมูไปให้โรเซ่ส่งตุ๊กตาหมาไปอย่างนี้เลย ชัดเจน ส่งเสริมความปังเลยไม่รู้เขาเลี้ยงหมาหรือเปล่าหรือเลี้ยงหมูหรือแบบเลี้ยงหมูอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะฮะทีนี้ในปี61 6 61ผ่านไปแล้วนะเราไป62เลยดีกว่า62 63 แม่งดี6 ปีแบบ ไม่มีตกเลยนะคนเนี้ย จะมีแค่ห่วงคือแค่64เองอะ นอกนั้นนะ64ปี64ห่วงแค่เดือนตุลา จะมีปัญหาหรือมีเรื่อง หรือว่าเหนื่อยจากการทำหรือเหนื่อยจากการงานหรือสุขภาพเนี่ยแค่นั้นนอกนั้นไม่มีอะไรเลยเพราะถ้ามันมีแบบขาขึ้นจริงๆคือมันปัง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 เลยอะ ทั้งที่แบบพื้นดวงเขาไม่ได้ต้องซาฮะอะไรซาหวยอะไรไม่ต้องเลยนะหรือเครื่องซาหวยเครื่องซาไม่มีเลยนะมีแค่อย่างเดียวคือความปัง อ๋อ โหทุกอย่างมันเป็นโชคลาภเขาหมดเลยคือดังนั้นเข้าใจแล้ว ขออนุญาตนะคือผมก็มาศึกษาพร้อมๆกันอ่ะเพราะผมก็อยากจะรู้ในมิติแบบนี้ของเขาเหมือนกันตอนนี้อายุ22 22ในพื้นฐานดวงจีน21ในพื้นฐานดวงไทย ไปได้อีกยาวๆเลยครับ ขอตบมือ ขอปรบมือตบมือตบมือยังไงก็ได้ให้กับโรเซ่ด้วย คนนี้นี่เบสจริงๆ สมควรแล้วคือชอบตรงที่ชอบอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดพื้นดวงดีทหาร มีแม่ทัพที่ดี มันดันทั้งกองทัพชนะได้อยู่แล้วครับ สุดยอด ตบมือให้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับวง Blackpink คุณไปได้ไกลแน่นอนเพราะพื้นฐานทั้งวงของคุณ ดีมากๆและดีทุกคน นะครับ เส้นทางชีวิตในราย10 ปีของคุณก็ดีนะฮะ ยังไงแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอยากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาว่าชอบไม่ชอบหรืออยากให้ดูใครนะครับยินดีรับฟังนะครับ เรามาศึกษาในเรื่องนี้คือศึกษาเรื่องพื้นดวงแล้วก็พื้นฐานนะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะฮะแล้วมาศึกษาแนวทางความสำเร็จเพื่อที่จะมาปรับใช้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ทุกๆพื้นดวงนะครับและทุกๆคนวันนี้โค้ชนัทลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ